สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผมสำหรับพวกเราชมรมร่มบินกาฬสินธุ์ร่มบินไทยบ้านที่ทุกคนรู้จักกันดี วันนี้จะพามาชมบรรยากาศการบินพารามอเตอร์ที่สนุกสนานอีกเช่นเคย ภาพเราจะเป็นยังไงนั้นตามไปชมกันเลยฮะ ไปกันที่เมนูชาบูอร่อยๆฮะ พี่บัวจากร้านศิลาชาบู ก็ได้จัดมาให้ทีมงานได้ทานก่อนขึ้นบิน น่ารักมากๆเลยครับผม เอาละฮะ ตามที่สนามบินเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนั้น เดี๋ยวให้เสียเต้บรรยายให้ฟัง
สวัสดีครับวันนี้เจอกันที่สะพานเทพสุดานะครับเกาะมหาราชแล้วยังไงเจอกันบนฟ้าเลยครับ
เมื่อทีมงานส่วนใหญ่มาถึงกันแล้วก็พูดคุยทักทายแล้วก็เตรียมเครื่องมือเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมสำหรับการขึ้นบิน ซึ่งวันนี้นะฮะทีมงานพวกเราก็มากันเยอะ รับรองว่าไม่เหงาอย่างแน่นอน ได้เวลาแล้วฮะ เตรียมร่มให้พร้อมสำหรับการขึ้นบิน
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ บายครับ สวัสดีครับ
พร้อมแล้วฮะ เปิดสนามด้วยนักบินมือวางอันดับหนึ่งแห่งชมรมร่มบินกาฬสินธุ์ก็คือปรมาจารย์ประดุง วันนี้ใช้เครื่องสามล้อ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ พร้อมกับร่มไวตามิน ตัดมาที่นักบินรุ่นลูกศิษย์กันบ้างครับ เจออยู่บนพื้นมันธรรมดา ต้องไปเจอกันบนท้องฟ้าฮะ มันถึงจะมัน ออกตัวไปแล้วฮะสำหรับเสียเต้สายลุยสุดยอดผู้ทรงพลังของทีม วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองร้อยห้าสิบสุดแรงพร้อมร่มแม็กพาราเจ็ต จัดต่อด้วยเสียต้องชวนชวีฮะ อ้าว ล้มซะแล้ว ต่อเนื่องกันด้วยพี่พิทักษ์นักรบแห่งสายน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำโขงน้ำชีพี่กันลงมาหมดแล้ว วันนี้ใช้เครื่อง วี อาร์ ห้าสิบ พร้อมกับร่มรามาเฟล็ก แก้มือกันอีกรอบฮะสำหรับเสียต้องชวนชวี รอบเมื่อกี้แค่ซ้อมมาดูของจริงครับผม วันนี้ใช้เครื่อง เจ อาร์ หนึ่งสามห้า พร้อมกับร่มลายธงชาติไวตามิน ช่างนายสายวาร์ปวันนี้ใช้เครื่องซิมโมนินี่พร้อมกับร่มบินขับไล่ดูเด็กวาร์ป เมทิวสุดหล่อและหล่อสุดขวัญใจผู้สาวสำน้อยวันนี้ใช้เครื่อง วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบพร้อมร่มสายเล่ทูเด็กสเน็ก หนึ่งจุดสอง ผู้กองบูมนักบินเก่าผู้ทำลายทุกสถิติ วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองร้อย เอช เอฟ พร้อมกับร่มสายชิลแม็กพาราพิทบู มาเดียวคนบินเทวดาพารามอเตอร์เติมดีเซลหนึ่งเดียวในกาฬสินธุ์นะฮะต้องยกให้พี่เขาเลย วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองร้อยห้าสิบสุดแรงพร้อมร่มสายเล่ดูเด็กสเน็ก เสียแดนอาจารย์แดนนักบินแดนนักธุรกิจแดนแม่คนนี้ทำทุกอย่างจริงๆ ไม่รวยให้มันรู้ไปครับ วันนี้ใช้เครื่องซิมโมนินี่พร้อมกับร่ม ไอ ที วี ทีวีเพื่อคุณ มาชมบรรยากาศการบินกันเลยครับ วันนี้เน้นบินชิวๆ ปล่อยร่างกายปะทะกับสายลม บอกได้คำเดียวเลยครับว่า ฟินจริงๆ พูดถึงบรรยากาศของวันนี้ฮะ ลมก็แรงใช้ได้ แต่ก็ยังบินสนุกครับผม มาแล้วฮะพี่มาเดียวโรเบิร์ตสายควันแห่งร่มบินกาฬสินธุ์ที่ไหนมียุงนะฮะติดต่อพี่เขาได้เลย พร้อมพ่นควันไล่ยุงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนี่ยเลยฮะเสียแดนลมแรงแบบนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เอาละฮะ ตอนนี้ปรมาจารย์ประดุงก็ landing เพื่อมาเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนบรรยากาศฮะ บินสามล้อมันสบายเกินไป เดี๋ยวต้องมาแบกเครื่องบินดูบ้าง Take off อีกครั้งฮะสำหรับปรมาจารย์พดุง ตอนนี้เปลี่ยนเครื่องเป็น เจ อาร์ หนึ่งสามห้า พร้อมกับร่มลายธงชาติไวตามิน เรื่องการขึ้นลงสวยงามต้องยกให้อาจารย์ท่านเลย นิ่มนวลแล้วก็ดูเพลินตาจริงๆครับ เอาละฮะ มาชมบรรยากาศการบินเกาะกลุ่มกันบ้างครับผม ซึ่งการบินในรูปแบบนี้นอกจากจะสร้างความสวยงามแล้ว ยังเป็นการฝึกทักษะการบังคับเครื่องและก็ร่มอีกด้วย ช่วงนี้นะฮะก็ชมบรรยากาศการบินกันไปยาวๆครับผม เข้าสู่บรรยากาศยามเย็นกันแล้ว แสงก็จะออกมางดงามเหมือนดังที่เห็นครับ ร่มบินกาฬสินธุ์ไปไหนเราไปกัน การบินนอกจากจะเป็นกิจกรรมแห่งความผ่อนคลายแล้ว ก็ยังเป็นการออกกำลังกายที่ดีอีกด้วย เมื่อบินกันจนจะอิ่มแล้วนะฮะ ก็ได้เวลา landing ครับผม ช่างนายขอจัดอีกสักหน่อยฮะ นานๆได้เป็นสาย warp สักที ก็ขอบินกันให้หนำใจ เอาละฮะ เมื่อนักบินลงมาหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกกันสักหน่อย
สุดยอดวันนี้นะ แต่เครื่องไม่ได้เท่าไหร่เครื่อง น้ำมันเปลี่ยนใหม่ก็เลยไม่ได้ ต้อง เบนซินอย่างเดียวแก๊สโซฮอล์ไม่ผ่านเครื่องนี้นะแต่เครื่องคนอื่นอาจจะได้ เครื่องตัวนี้ไม่ได้ บินสูงไม่ได้ บินได้แค่ประมาณกิโลนึง กิโลหรือพันสองร้อยเมตรประมาณนี้แหละ
อ๋อดีครับมีความสุขครับ
เอาอีกว่ะ
แต่แรก จับกบไปหน่อย แต่โอเคครับผ่านขอบคุณครับ
สุดยอดครับ เดินทางกลับบ้านไปชมสวนน้ำอากาศสุดยอดครับวันนี้ครับ
บินดีไหมครับบินดีไหมครับ
โอ้สุดยอดครับวับ ใครว่าไงก็ช่างครับบินง่ายๆ สบายๆครับขอบคุณมากครับ
ค่ะกองเชียร์
สนุกไหมครับวันนี้มาดูครับ
สนุกค่ะมันมาก
วันนี้เช่นเคยครับ แก้วครับแก้วแยกย้ายโอเคครับ
วันนี้นักบินกลัวลมครับ โอเคครับ นักบินกลัวลมครับเลยบินได้แค่รอบเดียวครับ
วันนี้สุดยอดเลยค่ะ Touch and go ประมาณ เกือบเจ็ดแปดไฟ ปีหน้าจะทำสถิติให้มากกว่านี้ค่ะ
วันนี้ก็อากาศดีมากครับ ลมดีเนียน ขอบคุณมากครับผมยูฮู สุดยอดครับบิน ขับไล่เลยครับวันนี้ยังกับจรวดครับวันนี้ครับ
ทำสถิติด้วยข้ามสะพานด้วยใช่ไหมครับ
ข้ามสะพานด้วยครับโอ้โหไปชมคลิปเต็มเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ด้วยนะครับกาฬสินธุ์ยังก่อนร่มบินกาฬสินธุ์ครับผม
สนุกมากค่ะ สนุกไหมลูก สนุกไหม สนุกค่ะ <laughs> เยี่ยมไหมเยี่ยมก่อน เยี่ยม เยี่ยม นี่
โอ้สุดยอดครับมันสุดๆสุดยอดจริงๆครับผม
มองกล้องด้วยครับมองกล้องด้วย <laughs> ยิ้มด้วยยิ้มยิ้ม
ภาพรวมในการบินวันนี้ก็มีความสุขมากๆเหมือนเช่นเคยฮะ พบกันใหม่คลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ